เรียบร้อยครับ อันหนึ่ง เฮ็ดให้เด็กน้อยถือครับ น่ากินมาก FC ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ทำให้เด็กน้อยถือพรุ่งนี้นะครับเนาะ บ่น่าตก ถ้าถือจั่งซี้บ่ตก เพราะว่าเอาไปแค่ตอนจบเฉยๆอะพี่น้อง เอาไปแค่ตอนจบเฉยๆนะครับเนาะ FC ขอบคุณครับ เอาไปแค่ถือตอนจบ น่าสงสารข้าวโพด <laughs> ทักทายยามแลงสุผู้สุคนครับพี่น้อง สั่งไปเลยได้ไหมครับครูโดม
ครับผม เดี๋ยวต้องถามแม่ค้าก่อนเขาเหลือหรือยัง
อ๋อ เหลืออะไร เออ เดี๋ยวหนูร้อนแม่ค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดีพี่น้องยามแลงเนาะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องยามแลง นี่จะเป็นแอปเปิล นี่ แมงโก้ องุ่น อันนี้ดูมันขาด ดูเหมือนขาดอะไร องุ่นมันต้องย่อยลงไปจั่งซี้เนาะ ผลไม้น่าทานจัดไปไหนคะ จัดไปให้เด็กนักเรียนแสดงครับ มื้ออื่นครับพี่น้อง นักเรียนแสดงพรุ่งนี้นะครับเนาะ บ่หกดอกมั้ง บ่เหี่ยดอก